สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างเอ้าชนทำไมเนี่ย เราจะมาสร้างสวนของเรานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนาวาจะต้องโดนจับตอนไข่แน่เลยมาชนคนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไถนาให้
โอเค
เดี๋ยวหนูไปเอารถไถนามาก่อนนะ
เราได้เงินเยอะแล้ว ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้
เดี๋ยวหนูเอารถไถนามาให้พ่อดูก่อนนะ พ่อไม่ได้เอารั้วมาเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเก็บบล็อกเกอรี่ของหนูก่อน
ไปครับขับรถเที่ยว
พ่อไม่ไปที่หนูใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อไม่มันไปที่หนูได้
ขับรถเที่ยวรอบเมือง ไปเลย เอาทำไมช้าจังเลยนู่นนาวาอยู่นู่นไง นาวาอยู่นู่นนาวาอยู่นู่นไปชนบ้านนาวาขึ้นโอ้ยเต็มลังเกอร์โอ้ยเอาไงล่ะคราวนี้
พ่อต้องออกจากรถอ่ะ
โอ้ สุดยอดเป็นไงล่ะ
พ่อมาหาหนูสิ
โอ้ยยกขึ้น สู้ มาเรามาแข่งรถกันไปชนบ้านนาวาดีกว่า ขับตรงไปเลยตรงไป โอ้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่พัง
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านนาวานี่ไง ชนมั่ว
จะไม่มีวันพันเพราะเดี๋ยวหนูจะไปเกี่ยว ข้าวบ้านพ่อ
ชนอีก
เดี๋ยวหนูไปเกี่ยวข้าวให้พ่อ
ไม่ต้องมาเกี่ยว
แล้วหนูจะเกี่ยวรถ
โอ้ยรถตกน้ำเอาแล้ว งานเข้าแล้วขึ้นยังไงล่ะคราวนี้
หนูไม่กำดัก
เอาแล้ว
หนูไม่กำดัก
เฮ้ยเอาแล้วรถเราจะออกยังไง
พ่อกลับบ้านสิ
เอาแล้วทุกคน
แล้วคนอื่นเขาเดินกันหมดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำยังไงดี พ่อ
โอเคทุกคนเราออกไม่ได้เราต้องฆ่าตัวตายซะแล้วไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะโดดน้ำเราทิ้งไว้นี่เลยเอาว่ายน้ำ
ต้องไม่ยอมตาย พ่อ
เอาว่ายน้ำไปสิ
เดี๋ยวหนูพาพ่อไปส่งที่บ้านพ่อ
เอา โอ้ยเราขโมยเงินนาวาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ยขโมยเงินไม่ได้อีกกระโดดกระทืบไม่ได้
กระทืบอะไร
แล้วรถเราจะไปยังไงล่ะคราวนี้ทุกคน
พ่อมาเดี๋ยวหนูพาพ่อไปส่งที่บ้านพ่อ
อีกรอบนึง มันยกรถได้ไหมเนี่ย เอา
พ่อมาขึ้นรถหนูอ่ะ
ไม่เอาพ่อจะรถพ่อไปด้วย ต้องขึ้นให้ได้ นาวาลงมาทำไม
ไม่เป็นไรพ่อ มือล้างปากไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะพยายามจะช่วยพ่อให้ได้พ่อเดี๋ยวดูรถหนูหายไหม หาย
รถนาวาหายไปไหนอ่ะ
ความจริงมันอยู่
ใกล้ขึ้นได้แล้วใกล้ขึ้นได้แล้วใกล้ขึ้นได้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวหนูไปช่วย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ขึ้นได้แล้ว ว้าอีกนิดนึง เฮ้ยอ้าวแล้วทำไมมันหายไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหนูเอารถของหนูอีกคันนึงมา
โอ้ยนาวาไปกดอย่างนั้นพ่อจะขึ้นได้ยังไงแล้วเราไปทับของพ่อไว้อย่างนั้นน่ะ เอาออก
เอาออกไปแล้ว
มันทับของพ่ออยู่
เอาแต่ช่วยเลย
เอาออกมันทับของพ่ออยู่เนี่ย
มันเอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้แล้วเอาลงมาทำไมนะ
ก็ได้ก็ได้
อะไรของนาวาเนี่ยฮะ เดี๋ยวเอาออก โอ้ยออกแล้วทำไมไม่บอกพ่อ โอ้ย
แบบนี้
โอเคโอเค
สม จะพาขึ้น
เออ
อ่ะดันดัน มาตก พ่อล้างรถไง เนี่ย
รู้แล้ว
เดี๋ยวพ่อหัวล้างอ่ะ
นาวาเนี่ยจะลงมาทำไมเนี่ยฮะ มันขึ้นยากเลยเนี่ยฮะ
อุตส่าห์ช่วยเมียนพ่อ
เออขึ้นได้แล้ว อ้าวคราวนี้ทำไมมันขึ้นไม่ได้เลยอ่ะแล้วรถนาวาขึ้นได้ยังไงอ่ะ
พ่อเดี๋ยวหนูดันดัน ดันแล้วดันแล้วหนูดันแล้ว ดัน พ่อถอยหลังถอยหลัง
เขาถอยอยู่ เอาดันเข้ามา ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้ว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  ไกลแล้วอ้าวติดก้อนหินจะขึ้นได้ไหม
จบจบ
เอาเดินหน้า
หนูดันไม่
ขึ้นไปเหยียบสิขึ้นไปเหยียบสิ
เหยียบไป
เหยียบรถขึ้นไปข้างบนรถอ่ะ
ไม่ต้องเหยียบก็ได้
เอาแล้วเราจะไปแล้วเราดันมา
กระโดด
เออเพราะว่าพ่อกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวรถมันก็คงมาที่บ้านแหละ
พ่อต้องไปเหยียบมันสีม่วง
เอออ่ะ ขโมยรถนาวาไปก่อน
ขโมยสิพ่อขโมยสิ ขี่รถ ขี่ไม่ มาพ่อเดี๋ยวหนูพาพ่อไป
ทำไมขโมยไม่ได้อ่ะ
มันไม่ใช่รถพ่อไงแต่หนูพาพ่อไป
อ๋อเหรอโอ้โห
เดี๋ยวว่าจะขโมยได้เหรอพ่อ
ไปเร็ว
พ่อก็หา
ๆน่ามาบ้านนาวา
แกหนูมีกับดัก
ไปแล้ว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  เฮ้ยไปขึ้นอะไรเนี่ย
ไม่เตรียมการอะไรไง ขับเก่งขับเก่ง แล้วหนูไม่ค่ะแต่หนูมาไถนาว่าที่บ้านพ่อ
โอ้ย
อะไรวะ
เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
เดี๋ยวหนูไปไถ
โอ้ได้เงินเป็นหมื่นแล้วทุกคน
หนูมาไถ 10,000เหรอ
เราสร้าง ก่อนเราสร้างบ้านของเราก่อน
เดี๋ยวหนูมาแล้วพ่อ หนูมาเกี่ยวข้าว หนูมาเกี่ยวข้าวให้ที่บ้านพ่อ
ไปไปไป
ของหนู30,000ของหนู 30,000
พ่อใช้ซื้อหมดแล้วไงของพ่อ
ของหนู70,000แป๊บเดียวได้70,000แล้ว อาจารย์ไม่นั่นนี่ตัวจน พ่อเต็มตัวหนูไปเกี่ยวข้าวเลย หนูไปเกี่ยวข้าวนะ โอเคนะพ่อ
พ่อได้รถ SUV มาแล้ว มาแล้วรถบรรทุกของข้าเปลี่ยนคันดีกว่า
รีบเปลี่ยนคันเลยเหรอพ่อเดี๋ยวหนูไปเกี่ยวข้าวที่บ้านพ่อนะ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวพ่อจะชนแล้ว
ชนอะไร
ชนรถเกี่ยวข้าวนาวานี่แหละ
แล้วจีโอ้ยชนสิหนูให้ดูเหรอว่าหนูไปทางไหน
นาวาก็ต้องมาทางนี้แหละเดี๋ยวพ่อก็หาเจอ ทางนี้ไม่เห็นก็ต้องเลี้ยวมาทางนี้ นั่นไงเจอแล้ว นั่นไง
เจอไหน
ไม่ใช่
หนูอยู่ใกล้บ้านพ่อมากเลยนะ
นั่นไงเจอแล้วนี่ไงมาแอบอยู่นี่เหรอ ทำไมตาย
ฆ่าตัวตาย อุ้ยพ่อ พ่อลองตายสิสุดยอดมากเลยบ้านอ่ะ พ่อลองดูสิ พ่อหนูไม่สองชั้น
เราจะกระโดดเหินฟ้าแล้วโอ้ยสู้ โอ้ยเกือบหัวทิ่ม
พ่อหนูมีสองชั้นเลย
เอ้ยไม่ใช่หรอก
พ่อมาดูบ้านหนูไหม
ก็นี่ไงพ่อก็มาดูแล้วนี่ไง
พ่อเข้ามาในบ้านหนูสิ
เข้ามาแล้วนี่ไง
ไม่ใช่แล้ว นั่นมันคนละที่กัน อ่ะพ่อ
ชนแหลกชนแหลกแจกทั่วไทย
พ่อกระโดดออกจากรถก่อนดูสิพ่อเราเข้ามา
เข้าไปไหนไม่เข้า
เร็ว
ชนอย่างเดียว
มันมีหนูบ้านหนูมี
เราคือตัวทำลาย
เดี๋ยวตกน้ำช่างมัน
เราคือตัวทำลาย
พ่อเดี๋ยวหนูจะออกเอานะเนี่ย
ออกเอาอะไร
พ่ออย่ามาชนสิพ่อไปสร้างของพ่อสิ
โอ้ยตกน้ำโอ้ยเกือบแล้ว
เหลือไม่ได้
เอ้ยเกือบแล้วโอ้ยเกือบตกน้ำ
ทำไมหลัง
เฮ้ย อย่างนี้เราต้องเข้าไปปล้นบ้านนาวาก่อน
เขาไม่มีของเลยพ่อ
ไม่มีของแล้วเราจะเข้าไปทำไมเรากลับบ้านเราดีกว่าไปสร้างบ้านเราดีกว่าชนเฮ้ยขี้แตก
แต่ที่พ่อเขาอาจจะ จบลง
เรียบร้อยขี้แตกเอ้ย
ใครขี้แตก
นาวาไง
นะ
เราไปสร้างบ้านเราดีกว่า
ช่างบ้าน
ตรงไป ตรงไป
พ่อช่างบ้าน
ไม่มีเลี้ยว
พ่อแน่จริงพ่อมาหาหนูสิ
พ่อบอกว่าพ่อสร้างบ้านพ่อเหรอ
พ่อชวนหนูมาสิ
โอ้ เออใช่แล้วป่ะ
พ่อแน่จริงพ่อ ก็มาทางบ้านหนูสิ
เดี๋ยวพ่อมาสร้างบ้านพ่อก่อน
แต่ว่าแม่มัน ทำไม หนูว่ามาอยู่กองไก่ทำไมอ่ะ หนูว่ามาอยู่กองไก่เอง
เรามาเอาเงินเพิ่มก่อน เอาเราขยายโรงนาเราได้แล้ว
เดี๋ยวหนูจะไปเกี่ยวข้าวพ่อให้นะ
ไม่ต้อง
อุตส่าห์จะไปเกี่ยวให้
ไม่ต้องเกี่ยวทำไมเกี่ยวแล้วได้อะไร
โอ้ยอุตส่าห์จะเกี่ยวให้จะได้ดีไง
เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวพ่อก็มาแล้ว
โอ้มันแพงนะพ่อเป็น20,000นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรช่าง รู้ได้ เดี๋ยวหนูมาเกี่ยวให้ พ่อมันน่าจะไม่ต้องขับอ่ะโคตรช้า แบบนี้หนูเคยเห็นกบหลามเล่น พ่อเดี๋ยวหนูจะไม่เกี่ยวให้ พ่อเกี่
อยากมาเกี่ยวก็มา
ยวมาแล้ว จีดเกี่ยว พ่อไม่มาซื้อแถวๆนี้ด้วย
ไม่ซื้อ
พ่อไม่ต้องเกี่ยวนี้ใช่ไหมดอกทานตะวันอ่ะ
เกี่ยวไปเลย
เฮ้ยพ่อ หนูเพิ่งสังเกตบอกฟักทองได้ทำไมมันเป็นสีทองอ่ะ
อ้าวก็ฟักทองก็ต้องสีทองสิ เกี่ยวไม่ได้เลยนะวะ
อันนี้มันเกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วพ่อ
เออ มันเกี่ยวไม่ได้แล้วมันต้องเก็บเกี่ยวยังไง
พ่อมานั่งชิงช้าดีกว่าพ่อมานั่งชิงช้าเดี๋ยวหนูทำชิงช้าแรงให้ หนูก็ชนแล้วมันแรงมากเลยพ่อ พ่อเคยดูไหม พ่อรู้ไหมเนี่ย
เออรู้
พ่อว่าหนูรออยู่
ไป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 
สิ่งไหมเนี่ย พ่อวิ่งเร็วไหมเนี่ย พ่อเรามานั่งเร็ว
พ่อจะปีนไปข้างบนก่อนพ่อจะไปดูหอไอเฟลข้างบน
มันไม่มีอะไรหรอก
พ่อจะไปชมวิวข้างบน
โอ้มันก็ไร้เปล่าๆอ่ะไร้ประโยชน์อ่ะ
ขึ้นไม่ได้เอาเรามีน้ำแล้วน้ำไปทำอะไรอ่ะ
พ่อมา น้ำมันก็เอาไปรดไง พ่อลองรดแล้วพ่อดูที่เงินเรา
แล้วเราดูที่เงินเราตรงไหน
เนี่ยเงินเราอยู่เนี่ย พ่อเราเมื่อไรจะมานั่งชิงช้าเนี่ย เราจะทำชิงช้าแรงให้พ่อละ พ่อช้าเกิน
อ่ะทำสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่ะเอาอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวหนูต้องไปเปลี่ยนรถ
เล่นอะไร
เห็นไหม แรงไหมแรงไหมเจ๊
ชู
แรงไหม
ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> โอ้นาวากระเด็นอย่างไกลอ่ะ
มาถึงแล้วเนี่ย
ไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
พ่อสุดยอดเลยอ่ะ หัวจนแรงจนหัวเราะเลยอ่ะ จะไม่เกี่ยววิ่งไปเลย บินเองเราต้องทำช็อกโกแลตพ่อดูก่อน
เออ โอเคโอเค
เราต้องทำช็อกโกแลต